สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราช่องพลายป๋อง กับควาญเอกนะครับ วันนี้ก็มารับพี่ป๋องไปบ้านไปหาถุงทองซะหน่อยนะครับผม ก็ได้ ไม้มาฝากเจ้าเอกสิทธิ์นะครับผม ไม้นี่ก็เป็นไม้เอาต้นถ่อน กะกะเออ ฟอด กะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ป๋องกินกัน กิกี่ยอปองเมเมนี่เลย พี่ป๋องก็อยู่นี่ อุ้ย สะดุด พายมาเลย อ้าว นี่ขี้ก็เรียงเป็นแถวเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก็มีบางส่วนที่กระจัดกระจาย โอ้นี่ไก่มาเคลียร์ กินอาหารจากมูลช้างนะครับผม ก็พี่ป๋องจะไปแห่งานนะครับวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบหกนะครับผม ก็มารับไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้อง รีบร้อนนะครับเพราะว่าที่แห่ก็ จะไปทางบ้านผมนะบ้านควานนะครับผมทาง แห่อยู่อำเภอปราสาทนะครับบ้าน บ้านขามนะครับผมอำเภอ อำเภอปราสาทนะครับผม ก็วันนี้ ช้างไป เรียกอะไรนะ มุกดาหารกันเยอะนะครับผม ต้นไม้นี่ก็ช้างก็กินนะครับแล้วก็แมลง ก็กินนะครับแมลงที่ว่านี่ก็คือ ถ้าเป็นภาษาเหนือก็เรียกว่ากวางนะครับผม ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเนาะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ แมลงทับไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เจตุ้มภาษาซิมฮะโอ้ยวะ ด้วงบ่
แม่นเหรอ
ภาษาไทยเรียกว่าด้วงไหมที่ภาคเหนือชอบมาชนกันนะครับเนี่ย กินแมลงนี้นะครับกินต้นนี้นะครับ ถ้าภาคเหนือเขาจะกินหน่อไม้นะครับ แมงชนิดนี้ แต่ถ้าบ้านเราก็จะกิน ต้นนี้นะครับเพราะหน่อไม้ไม่มีครับหน่อไม้ ถูกคนตัดตอนไปก่อนนะครับผม แมง นี่อันนี้เป็นของพี่ป๋องนะครับ นี่เป็นของพี่เอกสิทธิ์ทั้งหมดเลย เพราะว่าช่วงนี้หญ้าเราก็จะหมดละ ส่วนสับปะรดก็หมดไปแล้วนะครับผม นี่เป็นของพี่เอกสิทธิ์ทั้งหมดเลย นู่น เอกสิทธิ์ไม่ได้ไปแห่นะครับเพราะว่าควานแสบไม่อยู่นะครับผม ควานแสบไปเชียงใหม่อีกแล้วไปธุรกิจท่องเที่ยวนะครับผม ส่วนผมมีคิวงานจะลงหาดใหญ่วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ คือไปยี่สิบหกนะครับยี่สิบเจ็ดก็จะไปสมุยไปแวะหาช้างที่สมุยนะครับผม แล้วก็ ยี่สิบแปดก็จะเข้าหาดใหญ่นะครับยี่สิบเก้าก็เดินทางกลับ จากหาดใหญ่มา สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับผม ไปบรรทุกช้างสวนสัตว์นะครับผม ช้างจะบรรทุกจากสวนสัตว์สงขลามาสวนสัตว์ สวนสัตว์อะไรนะลืมละ ขอนแก่นนะครับผม ช้างพัง ก็ได้โอกาสไปหา สามสาว ที่ สมุยนะครับเมื่อมีเวลาเหลือนะครับเลยแวะไปเยี่ยมนิดนึง ก็ ทางผ่าน ไม่ใช่ทางผ่านเราต้องแวะออกไปประมาณ เข้าไปประมาณ ถ้าเฉพาะวิ่งรถก็ประมาณไปกลับก็ร้อยกิโลนะครับแต่ว่าประมาณ ขาเดียวประมาณหกสิบนะครับผม ก็จะเป็น แล้วก็ต้องขึ้นเรือเราก็จะจอดเรือไว้ที่เอ้จอดรถไว้ที่ ท่าเรือดอนสักนะครับเราจะขึ้นเรือไปแล้วก็ให้ ผู้จัดการปางมารับนะครับผมเราก็จะว่าจะไปพักที่ ปางคืนหนึ่งนะครับผม ไปนอนเฝ้าไปโดนอยู่ที่สมุยคืนหนึ่ง ก็ ท่านไหนอยู่สมุยก็ ไปหาเราได้นะครับแม่น้ำซอยหนึ่งหรือซอยซอยอะไรจำไม่ได้นะครับ อยู่ที่แม่น้ำนะครับผม แต่ ไม่รับฝาก ผลไม้พี่ป๋องให้ให้สาวๆนะครับผมเพราะเราไปตัวเปล่านะครับเดี๋ยวขึ้นเรือแบกกล้วยแบกอ้อยแบกผลไม้ไปมันจะ อิรุงตุงหนังนะครับผม เดี๋ยวถ้าฝากซื้อบนเกาะได้นะครับฝากซื้อบนเกาะ ให้สามสาว <coughs> แต่ถ้าให้เราแบกใส่ถุงแบกขึ้นเรือนี่คง คงจะหนักนิดนึงนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้แจ้ง เหตุการณ์ต่างๆของเราแล้วก็มีงานวันที่สิบแปดนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ยี่สิบหกก็เดินทางไปใต้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ